สบายดีพี่น้องมาเด้อมาเด้อกินข้าวนำแม่หมอนเด้อออมม่ามเด้อพี่น้อง เห็ดออมม่ามมามาแซ่บๆนำกันเด้อ สบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
สบายดีพี่น้องยามแลงเนาะ แม่ก็ก็ อ้อมยังก็แม่
ออมม่ามออมม่าม
อ้อมม่าม
<laughs> นะสบายดีพี่น้อง
ขนมมันก็จามเอ็นพี่น้องเอ้ย
ออมม่ามออมม่าม เจ้ากระเมิดก็เนาะ ไฟก็บ่แจ้งปานใดพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเด้อ กินอยู่เตาไฟเลย เรียกเสียงเพลง เขากินเบียร์กันอยู่เฮือนใกล้ๆนี่ ถอนลงแนวโทรศัพท์นะ
มึงถึกเลข
อ้าว
สองแปด
เบิ้ล
รักนะ ห้า
ถอนลงแนวโทรศัพท์นะ
ออกแล้ว เออ
เอาไก่ไปค่ะ
เอามันออกห้าสองแปด ถึกเท่าไหร่ เอามึงถึกเท่าไหร่ สามพัน
เอาก็เช้าพันเสือ
เขาเขาซื้อรักนะ รักเก้า
ไปที่บ่
รักสาม
ที่บ่
เอาแล้วมันเอาเลขไก่
ไปเว้า เอากูนี่นะก่อน ถึงเก้าพัน ได้เก้าพัน
มาเลยแม่กินข้าว
อืมมา
ถึกเลขไก่อะเอาเลขไก่ปะ
เอา เออ รักห้าสิ เออหาสองแปด
นั่น
ตามโตบะ
มันซื้อสามโตหันกองสามสิบพันมันซื้อ
มันซื้อรักสามออกละห้า
มันออกแล้วมันซื้อรักนะกินนะ
นะ
กินแล้วบ่นี่
กินออมม่ามออมม่าม
มามาสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยมากิน ข้าวน้ำแม่มอนมานี่
อืมออมม่าม
เอาดีใจเขา
ใครแน่มันถือก็มัน
เอาได้กินกาแฟนมแล้วได้กินกาแฟนมแล้ว
มันซื้อเลขมันสองแสนปลาย
ดีใจดีใจถึงเลขเราถึงเลขเรา
ได้ล้านล้านเก้าแสน
ได้ได้ป่ะแม่
ล้านล้านแปดแสน
ไม่
สาธุ
น้องก็ขอแสนหนึ่งเด้อจ้า
ได้จ้าได้จ้าเดี๋ยวจัดให้ทุกคน
อืม บอกอยู่เชียงโชคเชียงโชคเลขอะน้องมนต์ก็สิถือเลขอยู่เขาก็บอกนะ
เอ้ ยร้านคอยบอกเลขบ่ถือมาเก้าเก้ามัน
อืม
เขาบอกได้มันสิออกเลขไก่เขาฝันเห็นไก่เขาไปจับไก่เขาลองบอก
ว่า
เอ
อ่ะ
อ
อืม
แม่นเนาะ
คอยหัด
อ่ะถือซะเฮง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 
ตรงๆนะ ก็เบิ่งดวงให้มันเด้
คอยหัดถึกลักหา
เออก็ชื่อ
ข้าวแลนมาเลย
ชื่อ
เอ้ากูเบิ่งก่อน
เพิ่นเชียงโชคเบิ่งมันอยู่จักสิได้เงินหยัง
อีมอนถึก
อืม
มันซื้อมันสองแสนปลาย
อืม
เขาสามแสนเพราะมันซื้อหาทั้งหกโตเพิ่นก็ซื้อแล้ว
แม่นแม่น
มันเลยสามแสน
โอ้เพราะว่ามันดวงมันไปทางเลขอยู่มันน่ะ
ไปละมันยังโซ่
อืม เออ
อืม
เลิกเลย
คำออกรักสามมาโอ้
อืม
ให้ได้รักสามทำมัน
แล้วมันซื้อเลข ปองเศร้าพันกีบปองสี่สิบบาทพี่น้อง
โมแมนตะมน
มันถือสี่สิบบาท
โมแมนแล้วถือ มันถือสามสิบพันอะไรอย่างเงี้ย
มันซื้อสามโตสามสิบพันน่ะ
อืม
สองโตเพิ่นเอาแต่เศร้าพัน อืม
ถ้ากูถือลงให้เด้อ
เออถือก็ให้เอายังไง
ให้แล้วก็แล้วลูก
เออนะ
ให้พี่ละ
เบิ้งนะแหละ
เพิ่นเอาเงินแล้วเงินยังบ่ได้
เก็บให้เลยนะ
โย
มึงเจ้าดีนางเอามาให้เราได้
บ่ได้
เก็บมาเก็บจะได้บ่หาสิพันจะได้เงินเลขมือสิให้หาสิพันปลาหาสิบให้เพิ่นหาสิบให้คนละหาสิบ
เงินนะ
ปกติกูจะเป็น
อืมปกติแสนหนึ่ง
นั่นได้เพิ่น
ป้าเพื่อจะได้กินน้ำออมนี่เนาะ
เพื่อจะได้กินเพื่อแห้ง
ใช้ใช้เบิ่งเบิ่งใบเลขกัน
ถือแน่วะ
หิวข้าวกินข้าวแต่เช้า
เพราะว่าแล้วนะ
เอ้าเราจะได้เฮา
กินแต่เช้าพร้อมกันไม่ไปจ้ะ
แม่เอาไปกินข้าวผัดครับ
จะเห็น
กินข้าวผัดแต่เช้า
เอามันมีใบหาสิบใบเบิ้ล
น้องเคยจะว่าบอกประมนเด้อป่ะ เรียกว่ะมัน
มันตายแล้วอืม อืม
จับ
กินหมูกระทะแล้วมือ
มึงจับหลังนั้น
ตุ้มต่อ
จับรักสามรักหาเนาะ
กินกินได้
อืม
เอ้า
อืม
นี่เด่นนี่นี่แม่
เอา
วันนี้ได้เงินไป
เก้าพันหนึ่งถึงเก้าพัน
เอาแล้วหาว่าหนอ
หาสองหา
จับดังนะ
รักษา
น้องน้องกินกับเมื่อ
เด้รักษาพี่เด้ต้องเอารักษา
ไปให้
สามสิบพัน
อยู่ต่อ
จับก็หาได้มือนี่
ให้ที่รัก
จับไก่มาพันมาจับไก่
เออนะ
ไม่ได้จะไปเอารักษา
อืมไม่ไปรักษา
จับ
มือนี่ก็หาเลย
เออว่าเพิ่นจับหามันจะบ่ได้บอก
จับแล้วคนมักรักสามมักซื่อๆนี่แหละรักสามนี่
รักษามันเอาอายุเพิ่นรักษา
อีหลีบ่นี่สองแปดนี่
เออหาสองแปด
อืม
ธรรมดีใจแท้
เฮงเลยเด้เฮง
เรื่องดวง
อืม
มันมีทางโชคเรื่องดวงอยู่
ก็สองแสน
เฮงเลยเด้
กระซ่าง
มันเฮงมันยังจมเลย
สองแสน
เปิดจมว่ะโอ้ยสิเฮ็ดจังเนาะเงินก็มีว่ะ
ว่าให้รักก็มาเรื่อยๆมันมันมา
เอาละบ้างเงินหา
หมอดูว่าจะได้เงินบ่เต้
สิได้เงินยังบ่จักมันบ่
อ่าลงจัก
โอ้ยเอาไงบอก
แต่ถ้าเสียงโชคอะมีถือ มีรุ่นถือ
มันบ่ทันเปื่อยปานใด
อืม
มันบ่เปื่อย
แล้วถ้าไม่เห็นน้ำมองมันอยู่หัน ก็ว่าบุขาดชาย อืม
เจ้าสี่ดีแล้วบ่เพิ่น
อืม
อืมนั่นล่ะ
ตาปูเพิ่นตาปูเพิ่นดีแล้วอยู่ค่ะ
เฮ้ยส่งขึ้นแม่มอน บ่ส่งทุนเก้าเก้า
อืมเพิ่นขึ้นข่อยเพิ่นขึ้นข่อยซื้อบ่ซื้อข่อยซื้อมาเก้าพันกี่
ร้านเพิ่นบอก
ปองห้าพันกี่
ตะกี้จับรักเก้าได้
มันซื้อเลขเก้าห้าบาทปองห้าปอง
อืม
อาชีพกาบอกข้าว
บาท ปองสิบบาท
ตะกี้จับรักเก้าได้เอาเต็ม
เอา
บ่
เก้าว้าวขาทิ่ม
แม่ได้ก่อนตัว
อืมนี่
บักมาหน่อย
ต้องร้านเว้า
บักมาหน่อยเดี๋ยวเก้าเก้าฮะเพิ่งแน่
ยันออกอีกยันออกของร้าน
นี่
อืมมันจะออกเรียวแล้วซื้ออีกของร้านค่ะจะบอกเก้าเก้าค่ะเก้าสิบตันเก้าเก้าค่ะซื้ออีก
แล้วก็ เออสิน้ำอีกเนาะน้ำอีกเนาะ
ซื้ออีก นำรถตัวนี้ค่ะ
อืม
โอ้ยยำ
มันจะได้เฮีย
น้ำอีกเนาะเก้าเก้ามันวะ
เลย
เอ้าเพิ่นให้ก็ให้เลี้ยงแล้วก็ซื้อรถได้เนาะอ่ะรุ่นแล้วสองสามพันก็ ไปนั่ง
จะไปชื่อร้านนะชื่อผู้สวัสดิ์
อืมนั่นแหละ
พอ
บ่ไรซื้อหาพันพอดีงาม
อืม
เออทำนั่นแหละพอดีแหละ
มันถือกันสี่แสนห้า
อืมเริ่มแม่น้ำของร้านอีก
ซื้อจะมันจะซื้อ
มาหน่อยจะไหนให้มันถึก
ซื้อหลายโพดเนี่ยจะเบิ่งได้กันถือ
อืม
จังซั่นเออแม่เพิ่นบ่ได้ถือนะแม่เพิ่นบ่ซื้อ
ซื้อหลายก็เรา บ่ต้องซื้อหลาย
อืม
ปกติแม่เพิ่นบ่บ่บ่ปะได้เลขไก่นะ
หรอกมันให้เบิด ซื้อแล้วแค่นั้น
อืม
พ่อกับแม่เพิ่นนะ
หาที่พอแล้ว
บ่ให้ บ่ให้โชคอืมมือ
เล่นใจ
อืม
สามโตก็ซื้อโตละสามสิบสองโตโตละเก้า
จับไก่เนาะ
พันคิวอยู่เลย
มือหานิ้วนะจับไก่
อืม
มือหาอย่างนั้นจะเอาละหา
อืม อืม
อ่ะบ่ได้บอกเพิ่นบ่
หน้าเนี่ย
บ่เพิ่นบ่ได้บอกเพิ่นฝัน
หน้าโอ๊ตโอ๊ตโอ๊
เขาไปจักเขา
หาก
ต
ไปบอก
ข้อยเห็นแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นซื้อ
อืม
โอ้ใจ
ใจเพิ่นเขาไปว่าเพิ่นพันถ้าเพิ่นว่าเพิ่นพันข่อยซื้อน้ำอยู่
แต่ว่าเลขไผเลขมันเนาะ
มันบ่เว้าได้ถ้าเว้าเพิ่นสิบ่นั่นได้
อืมมันสิเคลื่อน
อืม
บอกบ่ได้บ่
อืม
ไม่ให้บอกใคร
อืมอังกฤษค่ะ ก็ถือก็ใหญ่เพิ่นบอกค่ะ เนาะมันก็เป็นความลับที่ว่าเพิ่นอยากให้แต่ผู้เดียว เข้าใจบ่ อืม
เป็นหยัง มนถึกแหละ
โอ้ยได้แต่ดีใจดีใจอยู่เฮือนว่าเฮือนชายกูน่ะ
อืมนี่ละ
เอา
มันอยู่ตายได้ปอดออก
กัดข้างถือว่ามันเสียเงินบักหลายหนึ่ง
แม่น
อืม
เออ
บ่ได้เฮงได้
อ้าว อืม
ออกยัง
แล้ว
อีพันบอก
มาไป
อืมเฮงแล้วอืม
เฮงก็ได้เฮงนะ
อืม
มันออกเลขนะ
ตายถือแซมโตน้ำนะ
อืมซิวเว้ย
เรียนมาเอาเงินอีเดียอยู่
อืม
พิษ
อืมถือแซมโตน้ำเลย
สอง
ตาโต
ถือแซมโตสามสิบพันโท
อืมเอ้ย
อื
ก็ได้ได้แต่ว่าหาแค่สามสิบพันนะคะได้หลายล้านเนี่ย
ม
อืมเพิ่นก็ได้ผ่อนหนี้เพิ่นแล้วลดลงแล้ว
อ่า
เอาสิบพันกับ
อืม
เออนะพวกมึงจะหู
หกล้านห้า
อืม
แม่นได้สิบแปดล้าน
เศร้า
อืมได้สิบไปล้าน
อืม
ไก่สอง
สิบแปดล้านแล้วก็มาบวกใส่โตอีก
อืม
สามหกสิบแปดมาใส่โต๊ะหาให้อีก
อืม
สิบเก้าเก้าล้านไป
น่าเกือบสมวน เกือบสมวน
อืม อืม
นี่บ่
ถืออีกบ่นานนะ
มันก็ถือนี่ก็ถือ
บ่มันดีใจน้ำคุณนี่แหละ
อ่าก็จะขอน้องมนต์สิ
เออครับ
โอ้ยดีใจ
เพิ่นขอเขาเขาเขาจะขอเพิ่นกลับได้บ่ดิ
เก้าพันถึงเก้าพัน
ดีใจน้ำเบื่อถึงเลย
อืม
โอน โอน
เพิ่นร่มกับเอื้อยเพิ่นอยู่พุ่นเด้เอื้อยยังเพิ่น
อืม อืม
อยู่บ่อกุ้งนำกันหั่นเด้
อืม
แล้วน่ะเราฟันเราแล้วเราถึกเลข
อืม
ถึกเลขแล้วเราฝากเงินน่ะมาบ้านเมื่อแล้วเราว่ามาเฮ็ดเฮือน
อืม
จ่าย
เพิ่นละขู่เอาเงินนำเราห้าร้อย
อืมคุณครู ใช่คุณครู
นางนางลาวอ่ะขอเงินนำเขาเจ้าก็ขู่เนาะข่อยเว้าหยอกซื่อว่ะ
มึงมีบ่ได้เงินบัญชีน่ะ
อืม
เอื้อยหยังเพิ่นเอื้อย
เออนะโอนโอนไปหาตัวเนี่ย
ซื้อหยังซื้อแล้วซื้อหยังซื้อตูนบ่
มือแค่ห้าสิบโอนโอนไปสี่สิบ
อยู่บ่อกุ้งนำกันหั่นนะ
เอาไปทาพันสองใบมืออื่น
อืม
กับคนท่าตาแขกเด้
เอาไปวนไปให้
อืมโอเค
และ โอนไปสี่โอนโอนสี่สิบพันเอาไว้สามพันของไว้ เดี๋ยวมืออื่นละ
เจ้างามเลย
กูจะจะมนเอาไปใหายมึง
นั่นบ่
แจ็คคดีบอกบอกเนาะตัวเอง
เออก็เป็นอันนี้เป็นอันนี้ก็บอกเป็นอันนี้
เฮ้ย
หูมันตั้งไว้
อ้าวคลิปนี้ก็แม่หมอนลาเด้อพี่น้องเด้อฝากกด
เอา
อ่ะ
แชร์กดไลค์ซับสไครต์ให้ส่องแม่หมอนพากินพาเที่ยวเด้อจ้า
โอ้ยนี่นี่ มึงบ่ไหวอะไรกูนี่มันอยู่ในกูนี่
ได้เลขได้
บาย
แบบนี้
ให้เพิ่น
ที่เพิ่นดีใจที่เพิ่นถึกเลขที่เพิ่นดีใจพี่น้องเอ้ย
เออ แล้ว ให้ ให้นะ
อืมนะ แค่นั้น